แปลเพลง Love Me Like You Do จากหนังเรื่อง Fifty Shades of Grey กันนะคะ ใครเคยดูพิมพ์บอกไว้หน่อยนะคะ ท่อนแรกนะคะ You the light, you the night, you the color of my blood คุ้นไหมคะเพลงนี้ตอนนั้นดังมากเลยนะคะ ท่อนแรกบอกว่า you are the light ก็คือคุณเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นแสงสว่างอะค่ะ light แปลว่าแสงสว่าง You the night ก็คือเป็นค่ำคืน รวมๆกันคือคุณอะเป็นเหมือนกับทั้งด้านมืดและด้านสว่าง หรือว่าเป็นทุกอย่างชีวิตฉันก็ได้นะคะ You are the color of my blood ตัวนี้อ่านว่า blood นะ แปลว่าเลือดค่ะ คุณเนี่ยเป็นสีสันในเลือดของฉันก็เหมือนกับคุณเนี่ยเหมือนอยู่ในเลือดฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย You are the cure cure ตรงนี้แปลว่ารักษาหรือเยียวยาค่ะ เวลาเรามีความรักเนี่ย คนรักเราเนี่ยเขาช่วยบำบัดจิตใจเราประมาณนั้นมั้งคะ อันต่อมาค่ะ You are the pain pain นี่คือความเจ็บปวดอะในการมีความรักหรือความสัมพันธ์บางครั้งมันก็มีความเจ็บปวดใช่ไหมคะเขาก็เปรียบเปรยว่าเออเธอเป็นทั้งสองอย่างเลยล่ะในชีวิตฉันนะคะ แล้วก็บอกว่า you are the only thing I wanna touch คุณเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่นั่นในโลกนี้ที่ฉันอยากจะ touch คือสัมผัสค่ะ เราชอบใครเราก็อยากจะจับมือ อยากจะโอบกอดเขาประมาณนั้นนะคะ Never knew that it could mean so much นะคะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มันจะมีความหมายมีค่ามากขนาดนี้ mean เนี่ยตรงนี้แปลว่ามีค่ามีความหมายนะคะ You the fear, I don't care ถึงคุณจะเป็นความกลัว แต่ฉันก็ไม่แคร์ ฉันอยากจะลอง You are the fear, I don't care คุณเนี่ยเป็นความกลัวก็คือเหมือนประมาณว่าถึงฉันจะกลัวคุณก็ตาม แต่ว่าฉันก็ไม่แคร์โอ้ฉันชอบอะนะ อยากจะรักอะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะคะ ท่อนต่อมาค่ะ Cause I've never been so high ตรงนั้นมาจาก because ที่แปลว่าเพราะว่านะคะ เพราะว่าฉันไม่เคย high กับเหมือนว่า ฉันไม่เคยหลงรักใครชอบใครขนาดนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย Follow me through the dark นะคะคำที่ออกเสียงยากคือคำว่า through นะคะคนที่อยู่ในไลฟ์ไฟก็น่าจะเห็นได้ฝึกกันแล้วเนาะ through นะคะ Follow me through the dark คือแบบตามฉันมาผ่านความมืดมิดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตามมา Let me take you past our satellites. Let me ก็คือการที่บอกว่าเดี๋ยวให้ฉันเนี่ยพาคุณไปนะผ่าน satellites ของเราก็คือจานดาวเทียมก็ประมาณว่าเดี๋ยวไปที่จานดาวเทียมของเราเดี๋ยวไปดูกันนะฮะจานดาวเทียมจะเห็นทุกอย่างในโลกใช่ไหม You can see the world คุณจะเห็นโลกทั้งหมดเลยนะ ผ่านอี satellite อันนั้น You brought to life อารมณ์ประมาณว่า คุณเนี่ยนำชีวิตชีวาทำให้ฉันมีความสุขมากเลย เมื่อคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตฉันน่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ชอบเรียนภาษาอังกฤษจากเพลงไหมคะ ถ้าชอบพิมพ์บอกไว้นะคะ หรือว่าอยากจะเรียนเพลงอะไรก็พิมพ์บอกได้นะ เดี๋ยวครูหนุนมาทยอยทำให้นะคะวันนี้สอนไปในไลฟ์หลายๆคนชอบเพลงนี้เลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปฟังกันนะ ถ้าสนใจเรียนภาษาอังกฤษก็ทักมาถามได้นะ